สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับเลี้ยงไม้วัยเกษียณนะครับ สำหรับคลิปนี้เลี้ยงไม้วัยเกษียณจะพา เพื่อนๆมาชมบอนสี ตัวนี้นะครับบอนสีหงสุวรรณนะครับ บอนสีหงสุวรรณนะครับ ความคล้ายคลึงของเขาคล้ายคลึงของเขาก็จะเหมือนกับหงเหิน แล้วก็บ่อเงินนะครับ บางท่านหรือมือใหม่ อาจจะจำสับสนผิดตัวเหมือนกับเลี้ยงไม้ก็เคย จำผิดเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้คือหงสุวรรณนะครับ หงสุวรรณนะครับ พื้นใบออกสีนวลๆนะครับ นะครับ พื้นใบออกสีเขียวอ่อนๆ ออกนวลๆนะครับ ขอบใบสีเขียวนะครับ ขอบใบสีเขียว ขอบใบสีเขียว นะฮะ กระดูกออกแดงๆนิดๆนะครับ แดงๆนิดๆนะครับ นะฮะ มีจุดสีแดง เป็นเม็ดสีแดงกระจายทั่วนะครับ เม็ดเล็กๆครับ เม็ดไม่ใหญ่นะครับ ทั่วไปทั้งใบนะครับ สะดือมีจุดแดงๆนะครับ สะดือแดงๆนะครับ ส่วนก้านใบนะครับ ก้านใบออกสี น้ำตาลแล้วก็ออกนวลๆนะครับ มันจะไม่ออกสีเข้มนะครับ ครับ จะต่างกับหงเหินนะครับ ก้านคนละสีกับหงเหินนะครับ นี่หงสุวรรณนะครับ ขอบใบสีเขียวเหมือนกับหงเหินนะครับ มีเม็ดเหมือนกันกับหงเหินนะครับ แต่เม็ดเขาจะเล็กกว่านะครับ นะครับ คล้ายคลึงกันมากครับ ถ้าไม่ถ้ามือใหม่ไม่รู้ก็อาจจะคิดว่า หงสุวรรณ บางครั้งอาจจะ เอฟมาผิดครับ ได้ได้บ่อเงินมาหรือไม่ก็ได้หงเหินมาในนามหงสุวรรณนะครับ แต่ตรงนี้หงสุวรรณครับสังเกตง่ายๆครับ สังเกตง่ายๆ คือสังเกตที่ พื้นใบครับ พื้นใบ พื้นใบ พื้นใบตรงนี้จะออก ขาวนวลๆนะครับ ไม่ถึงกับเขียวมาก ขอบใบเขาก็เหมือนกันครับ ขอบใบก็เหมือนกันครับ ก็ก้านนะครับ ก้านก็เป็นสี ออกน้ำตาลนวลๆนะครับ ไม่ถึงกับดำมากนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม บอนสีหงสุวรรณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลี้ยงไม้วัยเกษียณด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อๆไป เลี้ยงไม้จะพาเพื่อนๆมาชม บอนสี อีกตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้เลี้ยงไม้ วัยเกษียณ ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ